นายกสภาทนายความเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับว่าคือจะมีคนบอกว่าสภาทนายความควรจะทำอะไรหน่อยไหมแต่นี้ทนายหิวแสงเที่ยวไปฉ้อโกงลูกความอะไรกันเนี่ยนะอย่างที่เป็นข่าวเนี่ย
อืม
ดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความบอกว่าเรื่องการดำเนินคดีมารยาททนายโซเชียลหรือว่าทนายหิวแสง เรื่องนี้ได้ประสานความร่วมมือกับประธานกรรมการมารยาทสภาทนายความเพื่อที่จะตรวจสอบเอาผิดทนายความที่ประพฤติผิดมารยาททนายอย่างร้ายแรงแล้วก็มีการเร่งรัดการพิจารณาคดีมารยาทที่ทนายโซเชียลได้มีการละเมิดต่อข้อบังคับของสภาทนายความว่าด้วยมารยาททนายจนส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงขององค์กรและสมาชิกทนายความส่วนใหญ่ซึ่งถ้ามีข้อเท็จจริงปรากฏตามสื่อต่างๆก็สามารถที่จะหยิบยกมาเป็นคดีมารยาทได้ทันทีเพราะเป็นเรื่องที่ความปรากฏอย่างชัดแจ้งนะครับ ก็เขาก็พูดถึงขั้นตอนในการพิจารณาคดีนี้ว่าเบื้องต้นเนี่ยเริ่มต้นจากไหนนะครับเป็นอำนาจของประธานกรรมการมารยาทสภาทนายความแล้วก็จะมีคณะกรรมการมาพิจารณาคดีเสร็จก็จะส่งสำนวนมาให้ นายกสภาทนายความเพื่อนำเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารสภาทนายความพิจารณาอีกครั้งหนึ่งคือกรรมการบริหารสภาทนายความเนี่ย มีอำนาจในการที่จะทำคำสั่งหรือมีคำวินิจฉัยอย่างอิสระนะคือใครเข้ามาก้าวก่ายไม่ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โทษเนี่ยก็จะมี3ประการนะครับถ้าหากว่าสรุปแล้วว่ามีการผิดมารยาททนายความเนี่ยนะครับ1ก็คือพักทัน 2ห้ามการเป็นทนายความไม่เกิน3ปีและ3ลบชื่อจากการเป็นทนายความคือลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยหลักๆก็อยู่ตรงนี้
ถัดไป